สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแมวมาเลโอเวอร์อยู่ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีนะคะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยคุยกับเพื่อนใน galley นะคะ ก็คือในห้องครัวของเครื่องบินนะคะว่าเธอเธอเคยทำงานอะไรมาบ้างอ่ะ เขาเองก็ถามแมวนะคะ ว่าแมวเคยทำงานอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็แมวเนี่ยชอบงานไหนมากที่สุดนะคะ พอแมวคุยไปคุยมาแล้วเนี่ยแมวก็นึกถึงทุกคนว่าเออ มันก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่แมวอ่ะเคยได้ยินเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ในช่องของแมวนะคะ ถามกันมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ว่าน้องแมวเนี่ยคือเคยทำงานอะไรมาบ้างนะคะ เพราะว่าเห็นว่าทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยน้องแมวชอบงานไหนมากที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแมวจะมาเล่าเรียงร้อยเรื่องราวให้กับทุกๆคนได้ฟังนะคะ ว่างานที่แมวเคยทำเนี่ยมีงานอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แมวเนี่ยชอบงานไหนมากที่สุดนะคะ ต้องย้อนไปเลยว่าครอบครัวแมวเนี่ยไม่ได้เป็นครอบครัวที่รวยมากนักนะคะ ถือว่าเป็นครอบครัวข้าราชการที่เป็นปานกลางนะคะ คุณแม่เนี่ยก็รับราชการ คุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นพนักงานเอกชนนะคะ ดังนั้นเนี่ยแมวเนี่ยจึงถูกปลูกฝังมากับการเก็บเงินนะคะ แล้วก็การพยายามทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วยเหลือคนในครอบครัวช่วยเหลือทางบ้านนะคะ ประหยัดอดออมนะคะ แล้วเราก็จะได้เงินไปกินขนมเพิ่ม มันเลยทำให้แมวเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่เด็กๆ ถ้าถามว่าอาชีพแรกที่ทำนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพนักแสดงค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าย้อนไปตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณ สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างล่ะที่เด็กอายุ สิบเจ็ด ปีสามารถทำได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยแมวชอบการแสดงมากเลยนะคะ ก็จะเป็นจำพวกเอ่อเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็สอนเชียร์ลีดเดอร์ให้กับรุ่นน้องๆด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่ๆที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็มีคณะโชว์คณะเล็กๆนะคะ คณะหนึ่งนะคะ ก็ทาบทามนะคะ แล้วก็มีเพื่อนแมวเนี่ยทำงานอยู่ที่นั่นก่อนด้วยคนหนึ่งนะคะ ก็เลยดึงแมวเนี่ยไปทำงานที่นั่นด้วยนะคะ การแสดงนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็จะแสดงใกล้ๆกันกับประตูท่าแพนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะยังมีอยู่นะคะ เป็นโรงโชว์มวยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะทำเวทีมวยเนี่ยขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะโชว์แม่ไม้มวยไทยนะคะ ให้กับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็จะไปทำการแสดงนะคะ คั่นกันกับการแสดงมวยนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยถือว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยเป็นอาชีพแรกเลยนะคะ ที่แมวเริ่มทำที่ถือว่าได้เงินเดือนนะคะ จากผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เป็นเงินจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตั้งแต่ตอนอายุ สิบเจ็ด ค่ะ และงานที่สองนะคะที่ได้ทำนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นเลยนะคะ เพราะว่าการเข้ามหาวิทยาลัยปีแรกนั้นเนี่ยคือเป็นอะไรที่ต้องเป็นปีแห่งการปรับตัวนะคะ ก็จะ เรียกได้ว่าแบบคือตั้งใจเรียนเยอะมากนะคะ แล้วก็เลยไม่ได้ทำงานเลยนะคะ ตอนนั้นก็ คุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างเดียวนะคะ พอปิดเทอมหนึ่งนะคะ แมวก็กลับไปสมัครงานเป็นนักแสดงเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเจ้าของของบริษัทไซมอนภูเก็ตนะคะ มาเปิดคณะโชว์ที่เชียงใหม่นะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าเชียงใหม่ไซมอนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแมวก็ได้ทำงานที่นั่นนะคะ ตรงนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการทำงานทุกวันแล้วค่ะทุกคนค่ะ แมวทำงานนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งตอนปิดเทอมนะคะ ขึ้นปีสองนะคะ จนถึงปีสามค่ะทุกคนก็คือทำงานนี้เรื่อยมานะคะ ติดต่อกันประมาณสองปีกว่าเลยนะคะ ได้เงินเดือนตอนนั้นเนี่ยจำได้เลยว่าเงินเดือนเดือนแรกให้แม่ค่ะ เงิน ห้าพันห้าร้อย บาทเดือนแรกของแมวนะคะ แมวจำได้เลยว่าแมวก็เอาซองเนี่ยให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ ก็คือให้เงินเดือนแรกกับคุณแม่ไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราจะขอใช้อะเราก็ค่อยขอมาได้ทีหลังนะคะ แต่ว่าเหมือนให้เป็นขวัญและกำลังใจเนาะก็ให้แม่ไปก่อนนะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็อยู่ได้ด้วยเงินทิปนะคะ เพราะว่าเวลาเราแสดงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลงมาถ่ายรูปกันกับทุกๆคนใช่ไหมคะ กับผู้ชมหลายๆคนใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เราก็สามารถที่จะใช้เงินนั้นเนี่ยเติมน้ำมันรถนะคะ แล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยังให้เงินค่ากินอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นคือตอนนั้นเนี่ยเป็นการเก็บเงินแบบเก็บเงินมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีความฝันว่าเราจะไปต่างประเทศ เรามีความฝันว่าเราอยากจะทำศัลยกรรมอะไรเงี้ย เราก็จะต้องเก็บเงินด้วยตัวเองนะคะ หลังจากจบปีสามนะคะ ขึ้นปีสี่นะคะ ก็จะต้องทำตัวจบใช่ไหมคะ อีตัวตัวจบเนี่ยค่ะ คือค่อนข้างที่จะใช้เวลาแบบเยอะมากเลยนะคะ ทั้งจะวิจัยเองนะคะ หาข้อมูลเองนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ต้องเข้าประชุมกับคุณครูนะคะ เข้าประชุมกับอาจารย์บ่อยครั้งมากเลยนะคะ แล้วณตอนนั้นเนี่ยแมวก็หยุดไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แมวก็ไม่ได้ทำงานอีกเลยนะคะ จนปีสี่ จบเทอมที่สองแล้วนะคะ พอจบเทอมที่สองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแมวก็มีโอกาสได้เข้าไปประกวดเวทีระดับประเทศเวทีหนึ่งนะคะ การประกวดนี้ชื่อว่าการประกวด Miss Tiffany Universe ค่ะทุกคนค่ะ คือการประกวด Miss Tiffany Universe นี้นะคะ เป็นการเปิดโลกแมวมากเลยค่ะ เพราะว่าแมวเนี่ยเป็นเด็กเชียงใหม่ใช่ไหมคะ เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็กรุงเทพเนี่ยเคยไปเที่ยวบ้าง พัทยาเนี่ยตอนนั้นน่าจะเคยไปแค่ประมาณแบบสองครั้งกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไปประกวดบนเวทีใหญ่ๆ แล้วมีคนประกวด แบบรอบแรกเป็นร้อยคนอย่างเงี้ย คือไม่เคยประกวดเวทีใหญ่แบบนั้นมาก่อนนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยสมัครงานไว้บ้างแล้วนะคะ ทั้งที่เชียงใหม่ทั้งที่กรุงเทพเองนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าโอเค เราก็ไปหาประสบการณ์ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะเป็น once in a lifetime ได้ขึ้นไปอยู่บนเวทีที่แบบยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะสำหรับในความคิดแมวนะคะ มันยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีความหมายมากจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยก็ได้รู้จักพี่เพื่อนน้องหลายๆคนนะคะ ที่มาจากการประกวด Miss Tiffany Universe นะคะ จนถึงทุกวันนี้ทุกคนคะสิบกว่าปีผ่านไป เราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะคะ พอประกวดเสร็จปุ๊บนะคะ พอเราเข้ารอบ สามสิบ คนแรกเนี่ย ทางผู้ใหญ่ที่ทิฟฟานี่นะคะ เขาก็ประกาศในวันที่เราเข้าเก็บตัววันแรกเลยว่า ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เข้ารอบมาแล้วเนี่ย เขายินดีที่จะรับทำงานในตำแหน่งนักแสดงของบริษัททิฟฟานี่โชว์พัทยาเลย นั่นก็ถือว่าเป็นงานที่สามของแมวนะคะที่ได้ทำงานนะคะ ต่อให้มันจะไม่ได้เป็นงานที่แตกต่างกันนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่ได้เงินเดือนนะคะ แต่จะต้องย้อนกลับไปนิดนึงค่ะตอนนั้น เพราะว่าแมวบอกว่าแมวเรียนจบใช่ไหมคะ แล้วแมวก็ไปประกวดใช่ไหมคะ พอได้ offer งานนี้มาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแมวก็กลับมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เชียงใหม่ คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าลองไปทำงานอื่นๆที่เราสมัครได้ดูก่อน ณ ตอนนั้นเนี่ยก็สมัครได้เป็นอาจารย์นะคะ อยู่ห้องวิชาการนะคะ สัมภาษณ์นะคะไปสัมภาษณ์แต่ว่าไม่ได้ตัดสินใจไปทำงานที่นั่น แล้วก็มีบริษัทของญี่ปุ่นนะคะ เป็นบริษัทนำเข้าเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ก็ต้องการคนที่พูดภาษา อังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นได้เนาะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรายังไม่ เรายังไม่ไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ย เราลองทำตรงนี้ดูก่อนไหมอะไรเงี้ย เพราะเราไปที่ทิฟฟานี่แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราชอบองค์กร แต่คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่า ถ้าเกิดลูกจะไปทำงานที่ทิฟฟานี่โชว์พ่อกับแม่ขอให้ทำงานออฟฟิศด้วยได้ไหม ตอนนั้นเนี่ยก็ไปเขียนใบสมัครที่ห้องฝ่ายบุคคลนะคะ ก็เขียนไปว่าตำแหน่งที่หนึ่งที่อยากจะเป็นเนี่ยคือตำแหน่งพนักงานฝ่ายบุคคลนะคะ เพราะว่าเราเรียนจบปริญญาตรีมา แล้วก็เราทำคอมพิวเตอร์เป็นอะไรเงี้ย แล้วก็สองเนี่ยคือตำแหน่งพนักงานนักแสดงนะคะ ในขณะที่กำลังเขียนใบสมัครอยู่นะคะ ก็มีผู้จัดการฝ่ายการแสดงเดินผ่านห้อง เอช อาร์ นะคะ เขาก็เห็นเรานะคะ เขาก็จำได้ว่าเราเนี่ยเพิ่งมาประกวดเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมา เขาก็เลยเหมือนกับเปิดประตูเข้ามา แล้วก็เข้ามาถามว่าแบบเรามาสมัครงานหรอ เดี๋ยวเขียนใบสมัครเสร็จแล้วขึ้นไปหาแม่ข้างบนด้วยนะลูกอะไรเงี้ย คือเราก็รู้สึกว่าอบอุ่น แล้วเราก็ได้รับความอบอุ่นตั้งแต่วันนั้นนะคะ เขียนใบสมัครเสร็จปุ๊บนะคะ ขึ้นไปข้างบนก็ยิงยาวกับคุณแม่เลยนะคะ สรุปก็คือว่าไม่ได้ทำงานเป็นพนักงานประจำของฝ่ายบุคคลนะคะ แต่ว่าแมวเนี่ยมีงานหลักก็คือเป็นพนักงานนักแสดงของบริษัททิฟฟานี่โชว์พัทยานะคะ แล้วก็มีงานรองก็คือเป็นงานที่จะช่วยเหลือเรื่องเอกสารของฝ่ายการแสดงนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องเบิกจ่ายนะคะ ต้องสั่งซื้อสินค้านะคะ หรือว่าการทำประกวดมิสทิฟฟานี่เองเนี่ยมีโชว์แบบไหนนะคะ ฉากเป็นอย่างไรนะคะ พวกเกี่ยวกับงานเอกสารนะคะ แมวก็จะดูแลด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งเวลาไปซ้อม แล้วก็เป็นนักแสดงที่ดีของบริษัททิฟฟานี่โชว์พัทยาด้วย ดังนั้นจะบอกว่า ทิฟฟานี่เนี่ยก็คือเหมือนมาสุดสายของการเป็นนักแสดงแล้วนะคะ อยู่ทิฟฟานี่เนี่ยประมาณสองปีนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เยอะมาก ได้เจอผู้คนเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับชาวต่างชาติเยอะๆนะคะ แล้วก็เราได้ตอบตัวเองว่าเออวันหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยอยากจะใช้ความรู้ที่เราเรียนมา แล้วก็ไปต่อยอดด้านอื่น ต่อให้งานนักแสดงเนี่ยจะเป็นงานที่เราชอบนะคะ ได้แต่งตัวสวยๆ ได้แต่งหน้าสวยๆ ได้ใส่ชุดอลังการนะคะ อยู่บนเวทีไฟสาดส่อง แล้วก็มีแบบว่า ออกหน้าม่านไปแล้วคนดูแบบเป็นพันคนนะคะทุกคนค่ะทิฟฟานี่คือใหญ่มากนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่า เรา happy มากตอนนั้นนะคะด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเต้นนะคะชอบแสดงนะคะแล้วก็กล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กๆเนาะแล้วก็สะสมมาตั้งแต่งานแรกนะคะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มางานที่สองนะคะจนมาถึงงานนี้นะคะก็ได้ปลดปล่อยเต็มที่ได้มีความสุขเต็มที่นะคะแล้วก็ happy มากกับเส้นทางการเป็นนักแสดงที่บริษัททิฟฟานี่โชว์พัทยาค่ะหลังจากนั้นนะคะแมวก็มีโอกาสได้พลิกผันนะคะไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราชอบประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่านะคะก็ลองไปดูพอไปแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยแล้วก็ไปเจออาจารย์ญี่ปุ่นนะคะที่สอนอยู่ที่มอชอด้วยนะคะไปเจออาจารย์ที่ญี่ปุ่นก็เลยพูดคุยกันนะคะอาจารย์ก็เลยแนะนำค่ะทุกคนค่ะว่า แมวแมวเรียนภาษาญี่ปุ่นมานะแล้วแมวก็แบบเออสามารถฟังพูดอ่านเขียนภาษาญี่ปุ่นได้ดีอะไรอย่างเงี้ยคือแมวลองมาเรียนต่อไหมแล้วก็มันมีทุนเยอะแยะเลยนะอะไรเงี้ยคือหลังจากนั้นค่ะแมวก็ติดต่อกับอาจารย์ท่านนี้นะคะแล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยที่ได้ทุนด้วยนะคะแต่อาจจะไม่ได้ทุนเต็มจำนวนเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเด็กเรียนเก่งแต่ว่าเราก็ได้ทุนนะคะบางเทอมก็ได้ทุนบางเทอมก็ไม่ได้ทุนนะคะก็อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ต้องทำงานไปด้วยนะคะเรียนไปด้วยนะคะที่ญี่ปุ่นน่ะแมวก็ทำงานร้านอาหารไทยนะคะทุกคนแล้วก็ทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นไปด้วยนะคะตอนนั้นเนี่ยก็ เอ่อเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแม้ว่าจะเป็นคนแบบนี้ค่ะเราจะเป็นคนที่แบบทำสองอย่างมาโดยตลอดตั้งแต่สิบเจ็ดใช่ไหมคะก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย entrance เข้ามหาลัยพอเข้ามหาวิทยาลัยไปแล้วปุ๊บก็ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะตอนอยู่ญี่ปุ่นก็เหมือนกันค่ะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะแต่พอหลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะแมวก็ได้รับวีซ่าทำงานนะคะตอนนั้นเนี่ยได้สมัครงานไปสามที่นะคะแล้วก็ได้งานบริษัทนี้นะคะครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับการบริการไม่ได้เกี่ยวกับการให้บริการไม่ได้เกี่ยวกับการเจอผู้มาขอให้บริการอีกแล้วนะคะเป็นงานล่ามค่ะทุกคนค่ะ เป็นงานล่ามในบริษัทญี่ปุ่นบริษัทหนึ่งที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะอยู่ที่ชิบูย่าแล้วก็เขามีโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเขาจึงจำเป็นต้องใช้คนไทยนะคะที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีนะคะหนึ่งคนนะคะประจำอยู่ที่ชิบูย่านะคะอยู่ที่บริษัทเขานะคะแล้วก็ เป็นพนักงานคนญี่ปุ่นนะคะที่อยู่เมืองไทยก็จะมีบริษัทใช่ไหมคะก็จะเป็นพนักงานญี่ปุ่นที่สามารถพูดภาษาไทยได้นะคะดังนั้นก็จะมีแมวนะคะเป็นตัวแทนบริษัท ทางเมืองไทยแต่ประจำอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะเราก็จะทำทุกอย่างเลยค่ะทั้งแปลด้วยนะคะ ทั้งสั่งซื้อสินค้าด้วยทั้งติดตามสินค้าด้วยเพราะว่าเราผลิตกันที่เมืองไทยใช่ไหมคะแล้วก็ส่งไปขายที่ญี่ปุ่นนะคะก็จะมีการ ติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างประเทศเนี่ยคือจะเป็นหน้าที่หลักของแมวเลยแล้วก็เวลามีเจ้านายนะคะมีซาโจ้นะคะหรือว่ามีบุกโจนะคะเดินทางไปที่เมืองไทยนะคะแมวก็จะต้องติดตามไปด้วยเพื่อที่จะไปเป็นล่ามแปลหน้างานไปดูงานนะคะไปดูบริษัทต่างๆนะคะแมวก็ติดตามไปนะคะตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าชีวิตโอเคนะคะแต่ระบบการทำงานของญี่ปุ่นคือหนักมากค่ะทุกคนค่ะคือแมวจะบอกว่าจนมาถึงตอนนี้แมวคิดว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์ทำงานที่หนักและหินแล้วก็ เหนื่อยที่สุดในชีวิตแมวแล้วนะคะ ก็คือการทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแมวทำงานนั้นอยู่ประมาณ สอง ปีกว่า หลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมาอยู่ที่เมืองไทย จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยคือเพื่อนแมวทำงานอยู่หลายที่มากทำงานโรงงานที่เป็นบริษัทใหญ่ๆโตโยต้าฮอนด้าพานาโซนิกอะไรเงี้ย แต่ว่าแมวเนี่ยเลือกงานที่ตัวเองถนัด เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากจะเข้าไปอยู่ในระบบของญี่ปุ่นเหมือนกับตอนที่เราอยู่ที่โตเกียวเพราะงานมันหนักมากทำงานออฟฟิศตั้งแต่แบบว่าแปดโมงเลิกแบบว่าหกโมงทุ่มอะไรเงี้ย ซึ่งญี่ปุ่นนะเขาจะชอบอยู่overtime ใช่ไหมคะแมวก็ไม่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว ก็เลยปฏิญาณกับตัวเองว่าเงินน่ะเรามีเพียงพอแล้ว ตอนนั้นแมวซื้อบ้านแล้วนะคะแมวก็เลยมีความรู้สึกว่าแมวไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านั้นแล้ว คือแมวอยากจะมีความสุข แมวก็เลยนะคะทำอีก สอง งานค่ะทุกคนค่ะ ก็ทำงานเป็น จี เอ็ม นะคะ ก็เป็น General Manager นะคะ ให้กับบริษัทคนญี่ปุ่นอีกบริษัทหนึ่งนะคะ เขาก็มาเปิดร้านอาหารมาเปิดเป็นร้านโชว์นะคะ ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนนาโกย่านะคะ อันนี้แมวก็จะเป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะ แล้วก็เป็น General Manager ด้วยนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ แมวก็ทำงานเป็นล่ามญี่ปุ่นค่ะ ทุกคนค่ะอยู่ที่ Beauty Clinic นะคะ หรือว่าเป็นคลินิกความงามด้านผิวหนังเฉพาะทางนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับการศัลยกรรมอะไรแบบนี้ แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับผิวหนังโดยตรงนะคะ การดูแลกระฝ้า ดูแลผิวหนังเลเซอร์ อาจจะมีฉีดบ้างนะคะ นิดหน่อย ตอนนั้นเนี่ยแมวก็ทำงาน สอง งานค่ะทุกคน ตอนเช้านะคะ เข้าคลินิกประมาณ เก้าโมงจนถึงประมาณ สี่โมง สามสี่ โมงนะคะ แล้วก็ไปอยู่ร้านของคนญี่ปุ่นต่อนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคือชีวิตมีความสุขมากนะคะ คือคือทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ทั้งสองงานนะคะ กลับมาทำงานบริการนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ตอบตัวเองว่า อุ๊ย จริงๆแล้วฉันชอบงานบริการที่เจอคนเยอะๆนะ จริงๆแล้วฉันชอบการพูดคุย จริงๆแล้วการเจอคนเยอะๆ การพูดคุย การแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนี่ย เป็นอะไรที่แบบตัวแมวเองชอบมากนะคะ ดังนั้นแมวก็เลยแบบว่าตกหลุมรักกับวิชาชีพนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนค่ะก็เจอสามีนะคะ อยากจะรู้ว่าเจอสามียังไงนะคะก็ย้อนกลับไปรับชมได้เคยเล่าแบบทุกๆวาเลนไทน์เนี่ยแมวจะเอา story love เกี่ยวกับสามีเกี่ยวกับอดีกับแมวเนี่ยมาเล่าให้กันฟังนะคะ ตอนนี้ก็ขอ skip ไปนะคะเพราะเราคุยเรื่องงานเนาะก็ พอแต่งงานกับอดีเสร็จแล้วนะคะ งานแรกที่ได้ทำค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ งานแรกในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือพนักงานขายค่ะทุกคน คือแมวเนี่ยไม่เคยขายของมาก่อน แล้วก็ต้องบอกว่าตอนที่เรามาอยู่สวิสตอนแรกๆเนี่ยเราไม่ได้พูดภาษาเยอรมันได้เลย แต่งานแรกที่เปิดโอกาสให้เราที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่นได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยสามารถไปต่อยอดได้ก็คือเราเรียนภาษาเยอรมันนิดหน่อยนะคะเขาก็จะรับเราได้เลยนะคะ ก็คืองาน Duty Free ค่ะทุกคนค่ะแมวไปเป็นเขาเรียกว่าประมาณแบบเป็น brand ambassador เนาะไปเป็นแบบโปรโมเตอร์ให้กับแบรนด์นะคะ เครื่องสำอางนะคะ แล้วก็น้ำหอม Luxury นะคะที่อยู่ใน Duty Free เวลาเราเดินทางเราจะเห็นใช่ไหมคะ Duty Free ก็จะมีหลายแบบน้ำหอมหลากหลายแบรนด์นะคะ ซึ่งแมวเนี่ยก็ทำแบรนด์ใหญ่ๆหลายๆแบรนด์เหมือนกันนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ใหม่มากค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าการที่เราจะไปคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่ง ซึ่งเขาเป็น Luxury Brand เนี่ยหรือว่าเป็นแบรนด์ที่แพงๆเนี่ย เราก็จะต้องรู้ว่าส่วนประกอบข้างในคืออะไร แล้วแบรนด์เนี่ยมาที่มามาจากไหน น้ำหอมแต่ละกลิ่นเป็นยังไง สารเคมีที่ผสมเข้าไปในเครื่องสำอางเนี่ยเป็นแบบไหนใครแพ้อะไรไม่แพ้อะไร คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแมวเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ติดแบรนด์เนมเลย แมวไม่รู้เลยว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง เพราะตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ใช้แบรนด์อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่สนใจเรื่องของแบรนด์เนมด้วยนะคะ แต่ว่าชีวิตมันจับพลัดจับผลูให้ได้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็มีความสุขนะคะ ก็ทำเป็นพนักงานอยู่ใน Duty Free เนี่ย เป็นพนักงานขายเนี่ยอยู่ประมาณ สอง ปีนิดๆนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ อยากจะขยับขยายค่ะทุกคน เพราะว่าแมวเนี่ยคือมีความฝันว่าอยากจะเป็นแอร์เนาะ แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าเพศสภาพเราด้วยนะคะ ภาษาเราก็ไม่เก่งนะคะ คือพูดได้แล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่มีความมั่นใจนะคะ เราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่ง แล้วจะทำยังไงดีล่ะที่จะใกล้แอร์มากที่สุดแอร์เนี่ยตัดออกไปเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้เป็นแอร์ เป็นไปไม่ได้เลยเด็ดขาดนะคะ แมวก็เลยมองหางานอีกงานหนึ่งก็คือเป็นงาน ground ที่แมวทำทุกวันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นงานที่สองที่แมวทำในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วพอทำงาน ground ไปเนี่ยค่ะทุกคนค่ะมีความสุขมาก แล้วก็เราสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ทำงานได้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยแมวก็ทำงานเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทำงานประมาณอาทิตย์ละสองวัน อาทิตย์ถัดไปก็ทำสามวันนะคะ ก็สองวันสามวันสองวันสามวันหนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์ใช่ไหมคะ และในขณะนั้นเนี่ยสามีก็บอกว่าเธอ เธอจะทำอะไรต่อดี เพราะว่าเธอเนี่ยเรียนจบปริญญาโทมาทางด้าน เอ็ม บี เอ เนี่ยทางด้านบริหารธุรกิจเนี่ยเธอจะไม่อยากใช้ความรู้ความสามารถหรอ คือถ้าเกิดเธอชอบงานขาย เธอชอบงานใน airport หรือว่าเธอชอบการเจอคน การให้บริการคนเป็นพนักงาน ground service ที่สนามบินซูริกเนี่ย ฉันก็ happy นะ แต่ตอนนั้นเนี่ยพออดีเนี่ยหยิบยื่นข้อเสนอเข้ามานะคะ แล้วมันก็บวกกันกับเป็นตอนที่โควิดเข้ามาด้วยนะคะ อดีก็เลยบอกว่า อ่ะโอเค งั้นตอนนั้นเนี่ย aviation ปิดไปหมดเลยเนาะ อดีก็เลยเหมือนให้แมวเนี่ยไปคิดแผนธุรกิจมา แล้วเขาก็จะลงทุนให้เป็นธุรกิจหนึ่งนะคะ ตอนนั้นแมวก็เป็นเจ้าของธุรกิจสปานะคะ ก็ตอนนั้นก็ทำร้านนวดร้านสปาอยู่ในซูริกค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเหมือนกันว่าตัวเองจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ทีนี้คือชีวิตมันผกผันมากนะคะ ก็กลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ต้องมาดูแลธุรกิจตัวเองนะคะ ฟังเหมือนจะดูดีใช่ไหมคะ ฟังดูจะเหมือนเลิศใช่ไหมคะ ธุรกิจดำเนินไปได้ด้วยดีค่ะทุกคนค่ะ แต่พอโควิดหายไปแล้วนะคะ สิ่งที่คิดถึงมาก สิ่งที่หวนระลึกถึงมากก็คือการได้เห็นเจ้านกยักษ์ทุกวัน การได้เช็คอินผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ แล้วก็การที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยน อาจจะเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ได้เจอกับผู้โดยสารเพียงแค่สามนาทีห้านาทีอะไรเงี้ย ความสุขนั้นน่ะมันหายไป อาจจะได้เงินกับการเป็นเจ้าของธุรกิจจริง แต่ว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจก็ปวดหัวถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจอยู่เนี่ยก็น่าจะรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องแบกรับทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ marketing อะไรเงี้ย คือไม่ว่าทำหมดเลยนะคะ financial นะคะ แล้วก็ รวมถึง accountant ด้วยคือแมวคือทำทุกอย่างในบริษัทเลย เพราะเป็นบริษัทเล็กๆนะคะ แล้วก็มีพนักงานอยู่ประมาณ สี่ห้า คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเหนื่อยมากเพราะทำทั้งสองงานทำทั้งดูแลร้านด้วยนะคะ แล้วก็ทำทั้ง ground staff ด้วยนะคะ แล้วพอสอบสัญชาติสวิสได้ค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยลองยื่นดูนะคะ ลองสอบ แอร์โฮสเตส ดู ซึ่งเป็นงานที่เราทำปัจจุบันนี้นะคะ ทีนี้คือสอบ แอร์โฮสเตส ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ ผ่านไปครั้งที่สองก็ยังไม่ได้นะคะ อาจจะคิดว่าโอ้ไม่ได้แล้วแหละไม่เป็นไรเราก็เป็น ground staff แบบนี้เราก็มีความสุขดีนะคะ พอครั้งที่สามค่ะทุกคนค่ะลองดูอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามเนี่ยคือได้แล้วก็เป็นได้แบบ ในแบบที่แบบว่าแมว ไม่ได้ตั้งใจมาก แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าฝันมันจะเป็นจริงได้ยังไงอะไรเงี้ยในเรื่องของ แอร์โฮสเตส เนี่ยคือแมวแบบ เล่าแบบละเอียดมากนะคะ คือสามารถย้อนกลับไปรับชมได้น่าจะคลิปแบบสองปีกว่าแล้วนะ เพราะว่าแมวเป็นแอร์มาก็เกือบสามปีแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ แมวมีความสุขมาก พอไป train นะคะ ตอนนั้นแมวก็บอกกับอาดี้เลยว่า ธุรกิจอาจจะต้องขายนะ คือเธอโอเคไหม ถ้าเกิดฉันจะทำงานแบบ เป็นแอร์โฮสเตสแบบ เออเต็มเวลา เพราะว่ามันเป็นงานที่ฉันชอบ ตอนนั้นเนี่ยอาดี้บอกแมวคำหนึ่งค่ะว่า เราเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะรวยไปมากกว่านี้ เราเนี่ยมีทุกอย่างเนี่ยเพียงพอกับที่เราอยากจะมีแล้ว เรา support ครอบครัวได้ เรา support ตัวเราเองได้ เราอยากทำอะไรเราทำ เราอยากกินอะไรเรากิน เราไม่ได้มีลูกไม่ได้มีเต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เงินอาจจะได้น้อยลง แต่ว่าถ้าเกิดความสุขนี้เป็นความสุขของเธอ เธอลุยไปเลย แมวก็เลยตัดสินใจขายธุรกิจนั้นไปให้กับน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันนะคะ ตอนนี้ร้านนี้ก็ยังอยู่นะคะ ก็ยังมีลูกค้าเต็มตลอด แล้วก็ดีใจกับน้องเขามากๆที่ได้ธุรกิจเราไป แล้วก็ไปต่อยอดสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนะคะ ว่านวดไทยแผนโบราณที่แท้จริงแบบนวดรักษาอาการ นวดแบบว่ากดจุดนะคะ ที่ถูกต้องตามแบบแผนของวัดโพเนี่ยทำยังไงนะคะ ซึ่งแมวเนี่ยก็ดีใจกับการทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั้นนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้ เขาเรียกว่าไงเหมือนกับให้คนอื่นไปสานต่ออุดมการณ์เดียวกันกับเรานะคะ ซึ่งเราก็ happy มากทุกวันนี้บางทีแวะไปเที่ยวที่ร้านเก่านะคะ ก็ยังมีความสุขอยู่ ทีนี้งานล่าสุดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นงานสุดท้ายไหมนะคะ แต่คิดว่า นี่เป็นงานที่มันเกินฝันนะคะ คือแมวมีความสุขมากนะคะ กับงานนี้นะคะ ก็คืองานแอร์โฮสเตสนะคะ ทุกคนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้เนี่ยแมวยังทำงานอยู่นะคะ ทั้งเป็น ground staff ที่สนามบินซูริกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแอร์โฮสเตสด้วยนะคะ ดังนั้นทั้งสองงานนี้คือแบบลงตัวมากค่ะทุกคนแมว love aviation ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เรียนมนุษยศาสตร์ภาษาศาสตร์มาเรามีความฝันอยู่แล้วว่าเราอยากจะเป็นแอร์แต่ด้วยเพศสภาพของเรามันไม่เอื้ออำนวย แล้วก็ประเทศของเราเอ่ยภูมิภาคที่เราอยู่เอ่ยนะคะ แบบทวีปที่เราอยู่อะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นนะคะ ซึ่งแมวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามันไม่ได้มาอยู่ยุโรปแมวไม่ได้มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์แมวอาจจะไม่ได้ ทำความฝันที่แมวได้ทิ้งไปแล้วอ่ะแล้วมันได้กลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยแมวจะบอกว่า อาชีพแอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่มีความสุขมาก เป็นอาชีพที่ทำให้แมวมีความสุขมากเลยนะคะ แล้ว แมวก็ยังได้คำถามหลายๆคำถามรวมทั้งครอบครัวแมวเองนะบางทีนะ ก็ถามว่าแบบแมวเออแมวเรียนจบโทมานะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบแมวก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลย แมวเคยทำงานบริษัทญี่ปุ่นมาก่อน แมวเคยทำงานออฟฟิศมาก่อน แมวเคยทำงานที่มันเลิกเป็นเวลา แมวไม่เคยอยู่ ไม่เคยกินแบบไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแมวอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ไม่ว่าเราจะเรียนอะไรมาก็ตามแต่นะคะ ความรู้เราจะมากขนาดไหนนะคะ หรือว่าเราจะมีความสามารถพิเศษมากเพียงใดนะคะ แต่ถ้าเราได้ทำสิ่งที่เรารักนะคะ ทุกคนนั่นถือว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ ความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเอาเงินเป็นตัวนำ บางคนอาจจะเอาวิชาความรู้ที่เราเรียนมาเป็นตัวนำ บางคนอาจจะเอา ความสามารถพิเศษที่มีติดตัวมาเป็นตัวนำนะคะ แต่สำหรับแมวเนี่ย แมวเฝ้ารอที่จะประกอบอาชีพนี้มาอย่างยาวนานนะคะ จนแมวคิดว่ามันไม่มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ จนตอนนี้มันเป็นไปได้ และแมวลองทำดูแล้วนะคะ แมวก็ไม่คิดว่าแมวจะชอบมันนะคะ แต่ว่าพอแมวทำไปแล้วแมวรักมากๆนะคะ แมวชอบงานนี้มากๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่าแมวเนี่ยเป็นคนที่ชอบงานบริการอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็มีทักษะในการเข้าคนง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เราเป็นคนที่ตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่โมโหฉุนเฉียวได้แบบไวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้พอเราโตแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมีที่มาที่ไปที่แตกต่างกัน ถ้าเพื่อนร่วมงานเราเสียใจร้องไห้ หรือเขามีเรื่องอะไรที่มาสะกิดใจเราสามารถที่จะปลอบโยนเขาได้ ผู้โดยสารที่บินกับเรานะคะ เขาอาจจะเก็บเงินมาทั้งปีทั้งชาติเลย แล้วก็จะมาบินครั้งนี้เป็นครั้งแรกกับแมวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะพยายามทำให้ผู้โดยสารทุกท่านน่ะมีความสุขนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้โดยสารทุกท่านเนี่ย happy แล้วก็บริการนะคะ ด้วยใจนะคะ ดังนั้นคืองานแอร์โฮสเตสเนี่ยคือเป็นงานที่แมวถือว่าเป็นงานที่แมวรักมากที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่งานแอร์โฮสเตสล่ะ แมวชอบงานไหนบ้างนะคะ จริงๆแล้วงานนักแสดงนะคะ แมวก็ชอบนะคะ จริงๆแล้วคือถ้าไม่มีงานแอร์โฮสเตสเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจะบอกว่างานที่ชอบที่สุดก็คืองานนักแสดงนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคืออยู่กับปัจจุบันเนาะ แล้วก็มีความสุขนะคะ เวลาเดินอยู่ใน cabin อย่างเงี้ย หรือว่าเวลาเราอธิบายอะไรให้กับผู้โดยสารนะคะ หรือว่าเราพยายาม service นะคะ มันก็เหมือนกับได้ใช้เทคนิคของการเป็นนักแสดงเข้าไปด้วยนะคะ แบบทำให้ คนที่ได้รับบริการเนี่ยมีความสุขนะคะ ตัวแมวเองเนี่ยก็มีความสุขด้วยนะคะ ดังนั้นถือว่าถ้าถามว่างานไหนเป็นงานที่ทำให้มันมีความสุขมากที่สุด มันก็จะต้องตอบว่าเป็นงานแอร์โฮสเตสนะคะ ถามว่าเป็นงานสุดท้ายไหมก็ยังไม่รู้นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ ทุกคนทำงานณตอนนี้เนี่ยทำงานด้วย passion ของตัวเอง ทำงานด้วยความรู้ความสามารถที่ตัวเองมี ทำงานด้วยงานอดิเรก หรือว่า ความชอบส่วนตัวที่ตัวเองมี แล้วทุกคนทำงานอย่างมีความสุขเหมือนกับที่แมวมีหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะทำงานแล้วเหนื่อยนะคะ ก็อยากจะให้พักนะคะ ไปเที่ยวบ้างนะคะ การไปเที่ยวสำหรับแมวนะ แมวแนะนำอย่างนี้ เพราะว่าเวลาแมวเหนื่อยแมวไปเที่ยวเนี่ย มันทำให้แมวเนี่ยมีพลังนะคะ หรือบางคนอาจจะกินของอร่อย หรือบางคนอาจจะแบบกลับบ้านไปนอนโง่ๆบนเตียงนิ่งๆ ก็มีความสุขแล้วนะคะ ก็ขอให้ทำนะคะ ส่วนใครนะคะที่ได้ทำงานที่ตัวเองรักอยู่แล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะว่าคุณนั้นน่ะคือแบบ หนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านเลยนะคะ ที่ได้ทำงานที่คุณรักนะคะ แล้วก็มีความสุขไปด้วย แล้วก็ได้เงินด้วยนะ ส่วนแล้วตอนนี้นะคะ ต่อให้จะรายได้เนี่ยได้น้อยลงจากการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แต่ถ้าบวกลบคูณหารความสุขแล้วเนี่ย ความสุขแล้วเนี่ยร้อยเท่าพันทวี แล้วถ้าเกิดว่าบวกลบคูณหารตั๋วเครื่องบินที่แมวบินไปเที่ยวตรงนั้นบินไปที่ตรงนี้พาแม่พาเพื่อนพาพี่พาน้องไปเที่ยวเนี่ย แมวคิดว่านะคะ ถ้าเอาตั๋วเครื่องบินที่แมวบินไปโดยใช้สิทธิพนักงานเนี่ยมารวมเป็นเงินนะคะแมวคิดว่าเงินเดือนแมวเนี่ยน่าจะเยอะพอๆกันกับอดีเลยนะคะ อันนี้คืออันนี้คือเคยพูดแบบติดตลกกันเนาะว่าเออเผลอๆเงินเดือนเธอเยอะกว่าฉันอีกนะเพราะว่าเธอบินเที่ยวตลอดเลยอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นความคุ้มเนาะแล้วก็เป็น benefit อีกรูปแบบที่แมวได้ในฐานะที่แมวเป็นลูกเรือนะคะทุกคน วันนี้มีเรื่องราวอัปเดตกันแค่นี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีคำถามนะคะ ก็ถามทิ้งไว้ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แมวจะทำคลิปพูดเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ แล้วแมวจะเอาหัวข้อมาจากไหนก็มาจากที่ทุกคนถามนี่แหละค่ะ มีคำถามอะไรจะถาม มีสิ่งไหนที่อยากจะรู้นะคะ หรืออยากจะให้แมวพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วแมวจะไปตอบ แล้วแมวก็จะเอาคำถามนั้นๆนะคะ จากทุกช่องทางเลยนะคะ มาทำเป็นคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดลากันไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเตรียมตัวอาบน้ำล้างหน้านอนนะคะ แล้วพรุ่งนี้บินกลับซูริกแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นเนี่ย หรือว่าจะพาไปทำอะไรนั้นเนี่ย ก็ต้องกดติดตามกันไปด้วยนะคะ ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ